สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับสตังค์นะครับผมคนหล่อคนดีคนเดิม
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่งานนะครับผม We Are Forever FanCon
อ่า
ตอนนี้อยู่ที่ไอคอนสยาม
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพาทัวร์หน่อยไหม
วันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
ถูกต้องครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าเพื่อนๆแต่ละคนพร้อมแค่ไหน นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดน
เอ้ย
นะครับ
เอ้ย
นะครับ อ๋อ แนะนำตัวหน่อย
นี่ครับชื่อมาร์คครับผม
มาทำอะไรครับวันนี้
ครับผม ฮะมาเป็นดูแลพี่ตังครับ
ไม่ใช่นี่เขาก็คือ
อ๋อมาเป็นด้วยกัน
หนึ่งในสมาชิกของเรื่องเราเหมือนกัน
ครับผม
ในเรื่องรับบทเป็น
เป็นเชนครับผมครับผม
วันนี้ VR เราขึ้นกัน8คนนะ
8 คนเลย
แต่ว่าอาจจะมีเกสพิเศษด้วย
ว้าย
เฮ้ยคือใคร
มีด้วยเหรอคะ อันนี้แบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
นี่ ใช่แต่ว่าขออุบไปก่อนแต่เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้แหละตอนที่ออยออกไปอ่ะ
ใครกระซิบหน่อยผมไม่รู้
เป็นไงพร้อมไหมวันนี้
โอ้โหพร้อมมากเรียกว่าเราซ้อมกันมาแบบเต็มกำลัง เรียกว่าขึ้นไปเนี่ยทุกคนได้เห็นความสนุกสนานแน่นอนจับตาดูให้ดีจับตาดูให้ดี
นั่งดูอย่างนี้นะ
นางแบบจับตาเหรอ
จับตา
อ๋อโอเค
เอาไปก่อนเบาๆ
นี่เบาๆก่อนเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวจัดเต็มแน่
โอเค ได้เลย
ข้างบนเดี๋ยวจัดเต็มแน่นอน
อ่ะมีใครอีกคะมีใครอีกคะ
มีใครอ่ะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป มาทำอะไรอยู่นะเฮ้ย นี่แหละคือหนึ่งในเกสของเราด้วย
เจเจมาด้วย
ครับ เห็น
มาทำไม
อะไรนะ ก็นั่นน่ะสิเขายังไม่บอกอะไรเลย เขายังไม่ได้บอกอะไร
ไม่เรามาร่วมเป็นความทรงจำดีๆร่วมกันไงเราเล่นเรื่องเดียวกัน
ใช่ แก๊ง VR ไง
เอานี่มึงเล่นเรื่องเดียวกูเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่ เฮ้ยข้างหลังพ่อหนุ่มคนนี้นี่ใครวะ
เรียงรวม
ตาหนูตาหนูมานี่ลูกตาหนูตาหนู
พ่อครับ
ฝึกงานไหมเนี่ย
ครับฝึกงานพี่นะ
<laughs>
พอดีมาฝึกงาน GMMTV ครับผม
อ๋อฝึกงานเหรอ
ครับผม
เป็นไงวันนี้คาดหวังอะไรบ้างตาหนู
คาดหวังเห็นน้ำตาคนแถวนี้ครับผม
โอ้ยไม่มีนะบอกเลยผมไม่มี
มีหลักฐานแล้วไม่มี
ผมขอพูดไว้เลยว่าวันนี้ผมขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะวันนี้ผมจะไม่ร้องไห้ขอโทษแป๊บนึงครับกลัวเสียเวลาแป๊บนึง
ทำไมแสดงว่ารอบซ้อมมีน้ำตาไหลเหรอคะนิว
ไม่มี คนอื่นร้อง
อะไรไหลเช็ดก่อน
ฮะ อะไรเหรอ
เช็ดก่อน ขี้ตา
<laughs> ไม่ใช่น้ำตาเป็นไงพี่นิวคาดหวังอะไรบ้าง
คาดหวังมากคาดหวังมาก
คาดหวัง
คาดหวังคือซีรีส์มันโอเคแล้วไงทุกคนดีแล้วไงเหลือคอนเนี่ยคัดไม่ได้ด้วยมึง
คือจะบอกว่าตัวเองกำกับก็ดีแล้วไงก็ประมาณนั้น
ก็ไม่เด็กเล่นดี
มันเห็นได้รวมตัวกันแล้วมันคิดถึงเนาะ
ถูก ใช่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 
เวลาอยู่ในกองอ่ะความวุ่นวายในกองอ่ะ
ใช่คือ
นี่คิดถึงความวุ่นวายจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> คือความจริงอะเหมือนว่าทุกคนอะก็ตั้งแต่ซีรีส์จบก็เหมือนแยกย้ายกันไปทำงานของแต่ละคนใช่แล้วก็พอมีอันเนี้ยเนาะเราก็ทุกคนได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
กลับมารวมกัน
ถูกต้อง
ถูกต้องแอะแอะอะไรอ่ะ
<laughs> อะไรวะ โอเคขอบคุณครับผมครับ ไปหาใครต่อดีเรา เฮ้ยโอ้โหอยากจะเตรียมไว้
โอ้โห
โอ้โห คุณดูท่ากินข้าวดูการสโตกกามงึบ
โอ้โหดูการเปิดขวดดูการเปิดขวด
งึบนี่เขาเรียกว่าพระเอกนะสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้โห
ขออนุญาต
นี่รู้ไหมเนี่ยมันมีกล้องอยู่
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยหล่อมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้เป็นไงพร้อมแค่ไหน
วันนี้ก็พร้อมมากเลยครับก็ตื่นเต้นมากก็พวกเราทั้งหมด8คนนะก็ได้ขึ้น VR ด้วยกันแล้วนะครับใช่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับผม
วันนี้ปอนมาลุกแปลกมากผมไหนดูผมหน่อยสิคะ
ยังไงฮะ อันนี้พอดีว่าอยากเป็น Doctor Strange นะครับผม
อ๋อ
ไม่ได้แบบว่าเดินมาแล้วคิดนกเฉี่ยวไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
โทษโอเค Doctor Strange
แบบ เสกได้เลยไหม
เสกไม่ได้ครับผม
ก็เขาบอกแค่อยากเป็นเฉยๆไง
อ๋อ โอเค
โอเค
ครับผม
ให้พระเอกเรากินข้าวไป
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เราไปอ่ะคนสุดท้ายแล้วกัน
อ่ะได้
เป็นไงครับคุณปูนซีเมนต์
ครับสวัสดีครับปูนนะครับผม
เป็นไงพร้อมแค่ไหน
ก็เรียกได้ว่า เอาจริงก็ผมรู้สึกพร้อมอยู่นะตื่นเต้นอยากโชว์ให้ทุกคนได้เห็นละ
แต่จริงแต่เชื่ออยู่แล้วแหละว่าพร้อมมีโชว์อะไรพิเศษไหม
มีโชว์หนึ่งที่ผมตื่นเต้นที่สุดแล้วเป็นโชว์3คนอะไรพวกอย่างนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจกับโชว์นี้มากๆครับผมแล้วก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้รับชมนะครับ
ว้า
โอเคไม่รบกวนให้แม่ตั้มทำผมต่อ
โอเค
เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
สวัสดีครับสุดหล่อของพี่เอฟเติมพลังเหรอคะ
โอ้โห เป็นไงน่ะ
ครับพี่เอฟ
เติมพลังเหรอคะ
ใช่ครับ ก็ กำลังจะขึ้นไป บน stage นะครับผม อะไรนะ We are forever fan ball อะไรนะ
แฟนคอน
ครับผมก็พวกผมก็กำลังเตรียมพร้อมจะขึ้นไปโชว์อยู่นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมแล้วก็ดูโชว์คู่พวกเราด้วยนะครับผม
อุ้ยลุกวันนี้ขอดูลุกวันนี้นิดนึงนะคะ
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
<laughs> ใส่เล่นๆนะโอเคอ่ะกินไม่กวนละ
เสร็จแล้ว
นี่ครับ
แต่งตัวเสร็จแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับพอจะสู้
เปิดด้วยลุคอะไรคะวันนี้
ครับผมนี่โอ้โหหล่อเลย
เปิดด้วยลุคแบบไหนที่เปิดเป็นแบบนักเรียนเหรอคะพี่แบบ
ลุกท่านทูต
ใครเป็นลูกท่านทูต
<laughs> คุณเป็นลูกท่านทูตหรือเปล่า นี่เป็นไงล่ะ นี่
ห้ามใส่แล้วจะไม่แบบ
ไม่นี่ไม่ใช่วินนี่นะ
ไม่ตลกใส่แล้วจะ
นี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะไม่ใช่วินนี่ปั้นเหมือนมาก อ้าวไม่เชื่อลองดู
โอ้โห
วิโอ้ย โอเคฮะเป็นไงนะได้นะสู้คนอื่นได้ไหม
ชุดนี้ชุดโชว์เปิดได้เลย
โหหล่อวะ
เอ้า แน่นอนอยู่แล้วเป็นเพื่อนคุณก็ต้องหล่อให้เท่าคุณสิครับ
อันนี้โอ้โหอันนี้พูดดี <laughs> เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเราอะทำเต็มที่แล้วแต่ยังไงก็ยังรู้สึกว่าซ้อมเท่าไหร่มันก็ซ้อมไม่พอ ยังอยากแบบ ขอเวลาอีกสัก
ซ้อมอีกซ้อมอีกซ้อมอีกใช่ไหม
3 ปีในการซ้อม
โอ้นานไป
นานไปแฟนๆอยากเจอแล้ว
อ๋อได้ไปเหรอ
เปื่อยแล้วอย่างนั้น
ใช่
ไม่อะไรอีกไม่ถึง2 ชั่วโมงก็ได้เจอกันแล้วครับผมก็
ใช่ครับผม
เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันถึงแม้อันนี้จะออนหลังก็ตาม
ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าแฟนๆเขาชอบดูเบื้องหลังค่ะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับผมเองก็ขอกำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เปิดมาต้องเปิดแบบอลังการเลยค่ะ
สวัสดีฮะ เปิดแบบอลังการเปิดยังไงคุณหนู
นี่ไงเนี่ยเปิดแบบอลังการ
นี่พี่เขาทำให้เราแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำเอง
โอ้โห เหมือนงานนี้เลยค่ะงาน wedding
งาน wedding ของ
แปลว่าอะไรนะไม่เก่งภาษาอังกฤษซะด้วยสิ
อันนั้นมันคืออะไรนะ
wedding แปลว่าอะไรนะ
อ๋อเปียกเปียกเปียก
เปียก
ไม่ใช่
นิ่งแปลว่ากำลังเปียก
เอ
wedding ใช่ไหม
องานกำลังเปียก
ตลกแล้ว
ครับผม
วันนี้ก็มาร่วมงาน
ครับผม ใช่วันนี้มาร่วมงานนะ
ใช่ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะที่วันนี้เขา
ใช่
ใช่
เชิญอ่ะ
ขอเชิญท่านประธานพูดกล่าวเปิดให้หน่อยค่ะ
ขอเรียนเชิญเขียดผู้มีแกก
เฮ้ย
เฮ้ย
แขกผมเกียรติ
เฮ้ยอะไรตลกโป๊เสียง
มุกสองไม่ได้เตรียมตลกอีก
ขอเชิญพับกบ
เฮ้ย
พับกระดาษอะไรอ่ะ
พบกับ
พบกับ
เยลโล่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไร โอ้โหเกิน
อ่ะเปิดงานดีๆอะไรเปิดงาน
ตอนนี้เราอยู่ในงานอะไรครับผม
We are Fan Con Forever ครับผม
We are
Forever Fan Con พูดผิด
ก็พูดให้เขาแก้
อ๋อ
เราชอบเล่นมุกกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เห็นไหมเราพูดผิดปุ๊บเขาพูดให้เลย รู้หรือยังว่าเราเข้าขากันขนาดไหน
อันนี้หล่อมาก
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผมก็
จริงหล่อทุกวันนะ
จริงแค่วันนี้หล่อเป็นพิเศษ
ใช่หล่อ ใช้ความหล่อให้เป็นประโยชน์บ้าง
วันนี้จะใช้ความหล่อให้มันเกิดประโยชน์ให้ถึงที่สุด
เพราะปกติคือ
มีความหล่อนะแต่ว่าใช้ไม่เป็น
ตื่นเต้นไหม2 วันเลย2 โชว์เลย
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมาก
เราสัญญาว่าเราจะทำเต็มที่แน่นอน
จริงเราจะทำเต็มที่แม้ว่าเราจะตื่นเต้นมากๆก็ตาม
ใช่แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวต้องไปคอนเสิร์ตแล้วเข้าคอนแล้วโอเคมัวแต่เล่นมุกเนี่ย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ยังไม่เริ่มคอนเสิร์ตเลยหลับแล้วหรอ
ไม่ได้หลับครับผม มีคนบีบให้ผมหลับครับผม ตอนนี้นะครับก็ กำลังจะ เตรียมตัวขึ้นคอนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมสัมภาษณ์สื่อแล้วก็กำลังถ่ายรูป สำหรับช่องไอ Instagram อยู่นะครับผม
มาแบบตัวหนาขึ้น
ตัวหนาขึ้น
ใช่ แบบรู้สึกว่ามีกล้ามเนื้อ
ออกกำลังกายครับ
โอ้เห็นไหมพี่ ตาถึง
ตาถึง พี่เอ็มนี่ถือว่าสายตาเฉียบขาดเพราะว่า คือ หลายคนนะแบบไม่ดูไม่รู้นะว่าผมออกมาแต่จริงๆคือผมออก
จริงเหรอ
ครับผม
แบบมีฟิตยังไงยังบ้างแบบ routine
ก็ตื่นขึ้นมานะครับก็ดื่มน้ำครับผมทานโปรตีนให้ครบและที่สำคัญนะครับคือต้องสวดมนต์ก่อนนอนครับผม พอเราสวดมนต์สภาพจิตใจข้างในเราดีสภาพร่างกายมันก็จะดีไปด้วยนะครับผมใช่แล้ว
เทคนิคดีๆจากวินนี่นะ
ใช่ครับซึ่งผมก็พูดไปเรื่อยไม่เคยทำเหมือนกัน
เป็นไงผ่านโชว์แรกไปแล้วตื่นเต้นไหมคะ
เอาจริงไม่รู้ทำไมนะแต่ผมไม่ตื่นเต้นเลยทุกคนจริงๆไม่มีมือ
relax มากเลยเนาะ
relax มากไม่รู้เหมือนกัน
เราได้เห็นแฟนๆ
ใช่รู้อาจจะเพราะว่าได้เจอแฟนๆทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มัน fulfill เรามากเลยเนาะแบบว่าเหมือนเขาก็อยากมาดูเราเราก็อยากโชว์ให้เขาเต็มที่เราก็เลยแบบ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรรู้สึกว่าแบบเมื่อกี้ complete มากกว่ารู้สึกดีความรู้สึกที่ดี
เดี๋ยวเตรียมตัวโชว์ต่อไปนะคะต้องเปลี่ยน
แน่นอนครับผมเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนแต่ปูน quick change ครับ30 วิ
เลยเหรอคะ
ปูน quick change ทุกโชว์ครับโชว์กับสตางค์ภูวินที่เป็น unit ร้องก็ quick change คนเดียวแล้วก็คู่ทุกคู่อ่ะปูนกับมาร์คจะขึ้นก่อนใช่ป่ะแอบเพื่อนเนี่ยก็เดี๋ยวเพลงซีรีส์ก็ quick change ชุดสุดท้ายก็ quick change คนเดียว โอ้โห
โอ้โหอันนี้ น่าสงสารเนอะ
สงสารแต่ผมรู้สึกว่า มันสนุกตรงนี้แหละผมรู้สึกว่าอันเนี้ยตื่นเต้นกว่าการขึ้นไปโชว์อีกนะว่าเราจะ โชว์ทันไหมเพราะว่ามันจะมี VTR 30 วิแล้วเราต้องถอดนี่เนี่ยถอดปุ๊บถอดปุ๊บข้างในถอดสายถอดนี่เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนเป็นสูท แล้วเป็นสูทที่แบบ ทะมัดทะแมงเหมือนกันด้วยแบบใหญ่ๆแบบยาก
เดี๋ยวรอดูสิว่าจะ
ได้เลยครับแต่ห้องเสื้อผ้าห้ามตามไปถ่ายเนาะ
เหนื่อยไหมคะ
มือสั่นเลยตื่นเต้นมาก
ไหนมือสั่น โอ้เก่งมากๆเลยผ่านไปแล้วแบบ2 part เนาะ
ครับผมตื่นเต้นผมพยายามทำให้ดีที่สุดครับอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบก็พยายามทำโชว์มาให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
แฟนคลับชื่นชอบมาก
แล้วปูล่ะแล้วปูล่ะ
ปูก็ดีอยู่แล้วไง
เก่ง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 
อ่ะเดี๋ยว โชว์ต่อไปเนอะไม่ได้มีแขกรับเชิญด้วยนี่
โชว์ต่อไปมีแขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญครับผม
เดี๋ยวรอดูซิว่าจะเป็นใคร
รอดูว่าแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับแน่นอนว่าสนุกแน่นอน
ใช่คือมีห้องแยกอ่ะ guest แบบมีห้องโอ้โห
guest ใหญ่
guest ใหญ่เลยอันนี้เราแบบ ใหญ่เลย
วันนี้แฟนคลับมาเชียร์น้องมาร์คเยอะมากเลยน้องมาร์คเห็นแฟนๆมาเชียร์รู้สึกไงคะ
มาเยอะมากเลยครับผมตื่นโอ้โหต้องผมพูดคำว่าตื่นเต้นประมาณ10 รอบวันนี้เพราะว่าคนมาเยอะมากไม่คิดว่าคนจะมาดูเยอะขนาดนี้เพราะประกาศว่าโซเอาในใจผมหวั่นๆแล้วคนเยอะนี่ดีใจนะแต่ว่าก็มีความตื่นเต้นแบบเอ้ยผมอยากทำออกมาให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแน่นอนครับเราทุกคนเต็มที่แน่นอนครับผมรอชมว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงรับรองว่าทุกคนเนี่ยสนุกแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหและนี่คือ3แขกรับเชิญ
ใช่
ครับผม
เรานะคะ JJT และ Pepper สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงได้มาขึ้นแฟนคอน
โหถามคนนี้ก่อนเลยใหม่สุด
บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมาก คือตอนแรก ไมค์ผมอะเหงื่อชุ่มไปหมด
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะผมโคตรตื่นเต้นเลยแบบ มือมันเปียกอะมือมันเปียกมาก
จริงๆจริงนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันเนี่ยมือยังสั่นอยู่เลยทุกวันนี้
อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ส่งกันจนโลก คือผมพยายามเข้าสคริปต์ส่งจนโลกต้องชงแต่ผมเข้าใจได้ว่าผมเป็นตัวโจ๊กในกอง
ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
บรรยากาศเก่าๆไหมในกอง
คิดถึงมากครับรู้ว่ารู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าได้อยู่กันครบ11คนแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ แบบมีได้ง่ายๆ
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มารวมกันอย่างนี้อีก
เมื่อไหร่ใช่ใช่
นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ใช่ครับคุณไม่ใช่แน่
ๆเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันบ้างคะเดี๋ยวเล่าสิ
บนเวทีเมื่อกี้ก็คือไม่ตามสคริปต์นะก็คือเล่นไปเลย
ใช่
ตาม feel ตามตัวเอง
คือ improvise แบบว่า
แต่ถือว่าออกมาตลก
เพื่อนกันใช่
ใช่ออกมาสนุกสนานใช่
แล้วได้เห็นแฟนๆที่เขามาดูพวกเราในวันนี้ในฐานะที่แบบนักแสดง VR รู้สึกยังไงกันบ้างคะแฟนๆที่เขามาดูเรา
รู้สึกดีใจมากครับ
ใช่
ชื่นใจมากเห็นแฟนๆตั้งตารออย่างนี้ ตอนขึ้นมาผมรู้สึกดีใจมาก
คนเยอะมาก
ฮอเลย
จริง ผมตื้นตันมากตอนที่เห็นแบบว่าเห็นเขาเปิดแฟลชโบกมือกันแบบ
ไม่คิดว่าแบบเรื่องเราจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ใช่โอ้อยากฝากแฟนๆทุกคนนะครับว่า ต่อให้เรื่องนี้มันจบไปแล้วก็ มันเป็นความทรงจำดีๆให้ทุกคนหรือถ้าเกิดทุกคนชอบจริงๆเนี่ยสามารถแบบย้อนกลับไปดูได้ใน part ต่างๆของแต่ละคน บอกเลยว่ามันไม่มีน่าเบื่อแน่นอน
ใช่
ก็ ถึงซีรีส์จะจบไปแล้วแต่ว่ามิตรภาพของเรา 11 คนก็ยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิม
แน่นอน จริง มันเป็น6 เดือนที่ เร็วมากเลยนะสำหรับผมคือมันอยู่กันเหมือนเพื่อนพี่น้องกันไปหมดแล้วอะแล้วถึงซีรีส์มันจะจบไปแล้วอะแต่มิตรภาพมันก็ยัง คงอยู่ และก็จะอยู่ต่อไปฝาก support กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรามาอยู่ที่คอนเสิร์ตของ VR นะครับอยากจะบอกว่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับทุกคนตอนนี้น่าจะพักผ่อนกันอยู่ข้างหลังนะครับอยากจะบอกว่าวันนี้เพื่อนๆทำได้ดีมากๆเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแบบทั้งร้องทั้งเต้นคือทุกคนแบบจัดเต็มมากอย่างเช่นโดยเฉพาะผมประทับใจมากๆคือเพื่อนปอนนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเนี่ยร้องเพลง The Jungle ได้ดีมากนะครับผมคาดไม่ถึงมากๆแล้วของพี่อู๋ก็ดีมากไม่คิดนะตอนแรกที่เขาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นึกว่าเขาสควอตจริงๆแล้วเขาจะกระโดดตีลังกาซึ่งเมื่อกี้ เสี่ยวนิดนึงครับผมเป็นห่วงแทนแบบเป็นห่วงพี่อู๋แทนเลยแต่เมื่อกี้ออกมาเท่มากๆก็แล้วเพื่อนๆทุกคนก็ร้องเพลงเพราะมากนะครับผมเพิ่งรู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบไม่เคยเห็นเพื่อนแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้ยเพื่อนร้องเพลงได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่ใช่แค่ร้องเพลงได้นะร้องเพลงเพราะด้วยนะครับผม
ในฐานะที่จุงมาดูรู้สึกประทับใจแทนแฟนยังไงบ้างคะ
ผมใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าซีรีส์เพื่อนผมน่ารักมาก ด้วยความที่มันเป็นแบบซีรีส์กำกับโดยพี่นิวอะไรเงี้ยลายเส้นพี่นิวก็ชัดมาก มีความแบบอบอุ่น มีความ พ้องเพื่อนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมวลรวมมันดูแบบอบอุ่นเหมือนครอบครัวอะไรเงี้ยครับ ซึ่งวันนี้ก็ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้สึกในคอนเสิร์ตครับผมซึ่งผมเองก็รู้สึกเหมือนกันก็ประทับใจเพื่อนๆเก่งมากครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
เย้โอ้โห โอเค เก่งมาก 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 อย่าติดตลก อย่าติดตลก
สวัสดีครับ
แฟนๆหน่อยค่ะ
คือมันแบบมันตื้นตันใจหมดเลยอ่ะนี่ก็แบบมันก็ยังค้างอยู่อะเนาะก็เราก็รู้สึกแบบมีความสุขมากๆที่แบบว่าได้มามอบความสุขให้แฟนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ยตอนที่ผมแบบตอนที่เขาเปิดไฟใช่ไหมแล้วผมเห็นทุกคนอ่ะคือแบบคือมันดีใจมากๆเลย เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีแฟนคลับที่แบบเยอะขนาดนี้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบว่าเป็นซีรีส์ที่ ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตกับภูวินนะครับ ก็ ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆครับแม่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามครับ
ขอบคุณค่ะน้องปอ
ขอบคุณครับ
จบลงอย่างสมบูรณ์น้องภูวิน
ดีใจตอนนี้มีแบบร้อยความรู้สึกล้านความรู้สึก แล้วก็ดีใจมากๆครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ใช่แล้วดีใจไหมที่ได้มารวมตัวเพื่อนๆทั้งทุกคนเลย แล้วก็ได้เห็นแฟนๆที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
โอ้ดีใจครับดีใจครับ ก็มันเกินคาดของเรามากๆ แล้วเรารู้สึกว่าโอเค เราทำอย่างเต็มที่แล้วพรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่าวันนี้ เพราะเราจะทำให้ดีกว่าเดิมครับผม
และเดี๋ยว VR ก็จะไปต่างประเทศด้วยนะ
ครับผมยังมี VR Asia Tour นะครับผมไม่ได้มีแค่ VR Fan Con นะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ